ได้หมดครับ เพราะว่าเรากำลังจะเอาหุ้มกระดูกมาใช้งาน แล้วให้มันทับตัวโรงงานผลิตแจ่วฮ้อน เราเอา FF อะตัดทิ้ง เพื่อให้หุ้มกระดูกมันทับปะอด เพราะเราจะให้โรงงานผลิตแจ่วฮ้อน ไม่ต้องรีบเลยครับ สำคัญว่าตอนลุกอย่าลุกเร็ว เดี๋ยวมันจะมึน เดี๋ยวมันล้ม ทั้งหมดนี้เวลาทำให้เจอเหนือนเมื่อล้าน แล้วมาดูช พอเจอเหนือนเมื่อล้านแล้วมาดูช ก็นอนทำหลับตาทำได้เลยครับ สบายๆ ให้มันไปทั่วร่างกาย เสร็จเกณฑ์ก็จะบอกอีกว่า ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเราที่สบายตัว เอาเราสบายในตัวเราให้มันเดินระบบ ผลลัพธ์มันต้องมียาชื้นใยชื้น ผลลัพธ์สุดท้ายอะครับ มันเบาโปร่งโล่งสบาย มีใยชื้นกำลังดีเนี่ยตัวเราเนี่ยดูประหนึ่งเหมือนติดลบ แต่ในขณะเดียวกันเหมือนว่าธรรมชาติ มันบังคับให้เรารู้เรื่องในตัวเราหรือคอรสอนนี่แหละครับ มันบังคับ เพราะแสดงว่าที่ผ่านมาเรารู้เรื่องนอกตัวมากพอแล้ว ธรรมชาติมันก็เลยให้เรารู้เรื่องในตัวด้วย เพื่อที่ว่าวันหนึ่งคนหน้าเราจะได้ไม่ติดล็อก เพราะตอนนี้เราเริ่มรู้ตัวเรา เราก็มาปรับแก้ เห็นไหมครับ แล้วก็เริ่มรักษาตัวเรา พอเรารักษาตัวเราได้เราแก้ไขเป็น เราจะมีทักษะในการป้องกันตัวเองได้ในที่สุด เห็นไหมครับ ในช่วงวัยแบบนี้แหละ ที่มันน่าจะเหมาะสมที่สุด ถ้าเกิน 60 50 80 มันก็ไม่ไหวแล้วเนาะ มันก็ไม่อยากจะอยู่แล้ว แต่แบบเนี้ยมันยังมีเพื่อน เจียนเป็นเพื่อน เจียน เจียนเป็นเจียน เจียนเป็นเจียน เราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน แล้วเราก็อ่านการบ้านเพื่อนไปด้วย แต่ไม่ต้องลอก เพราะเราเอาเราเป็นหลักเนาะ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติมันทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่ไหมมาริโคช